สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 3 ข้อที่1ถึง13 ด้วยกันครับ
1 เธสะโลนิกา บทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 13
เพราะเหตุนั้นเมื่อทนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว จึงเห็นว่าเราควรอยู่ที่กรุงเอเธนแต่ลำพัง และให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ไปหาพวกท่านเพื่อจะได้หนุนความเชื่อของท่านและชูใจพวกท่านเพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหว ด้วยการยากลำบากเหล่านี้ ท่านเองก็รู้แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายก็ได้บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่าเราจะต้องทนการยากลำบากแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้ จึงใช้คนไป เพื่อจะได้ทราบถึงความเชื่อของท่านเกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่านสักประการหนึ่งแล้วงานที่เราตรากตรำมาจะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไป เดี๋ยวนี้ทิโมธีจากพวกท่านมาถึงเราแล้วและแจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่าน และเขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอ ด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างเราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกัน พี่น้องทั้งหลายเพราะเหตุนี้ความเชื่อของท่านทำให้ความทุกข์ยากและความลำบากของเราเบาบางลงเพราะว่าเมื่อท่านมั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราก็สดชื่น เราจะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอย่างไรอีกจึงจะสมกับความชื่นชมยินดีที่เรามีเพราะท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเราขณะที่เราอธิษฐานอย่างมากมายทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะได้เห็นหน้าท่านอีก และเพื่อจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้บริบูรณ์ ขอพระเจ้าคือพระบิดาและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงนำทางให้เราไปถึงท่าน และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ท่านทั้งหลายจำเริญและบริบูรณ์ในการรักซึ่งกันและกัน และการรักทุกคนเหมือนเรารักท่านขอพระเจ้าทรงชูใจของท่านไว้ให้ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ปราศจากข้อตำหนิเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเราเมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมากับธรรมิกชนทั้งหมดของพระองค์
ครับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็พบว่าเปาโลเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงนะครับพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกามากเลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเปาโลเองอาจจะเกิดอุปสรรคบางอย่างที่ไม่สามารถจะเดินทางกลับไปได้อันเนื่องมาจากอาจจะเกิดมีการขู่ฆ่าหรือว่าขู่ทำร้ายหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรืออาจจะเป็นอะไรที่เราไม่แน่ใจตอนนี้เนี่ยเปาโลเนี่ยมาอยู่ที่เมืองโครินธ์นะครับแล้วก็ ก็กำลังประกาศข่าวประเสริฐในเมืองโครินธ์เปาโลก็เลยรู้สึกคิดถึงที่เมืองเทสะโลนิกามากว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เลยส่งนะฮะ ทิโมธีนะครับกลับไปที่เมืองเทสะโลนิกาเพื่อจะไปหนุนจิตชูใจพี่น้องที่นั่นนะครับนี่ปรากฏอยู่ในข้อ1และข้อ2นะครับนะเพื่อจะไป1หนุนความเชื่อคำว่าหนุนความเชื่อเนี่ยก็หมายความว่าเน้นย้ำคำสอนนะครับหลังจากนั้นอะไรครับก็คือชูใจไม่ใช่เพียงแค่พูดเรื่องคำสอนเท่านั้นแต่ว่าให้กำลังใจในส่วนอื่นด้วยอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่าไปเพื่อที่จะบอกว่าคำสอนคืออะไรแล้วก็บอกให้เขาว่าประยุกต์ใช้คำสอนนั้นในชีวิตอย่างไรให้กำลังใจปลอบโยนเขานะครับไม่ได้คาดคั้นให้เขาต้องทำตามทำตามเท่านั้นแต่ว่าให้การปลอบโยนให้การชูใจเขาด้วยเช่นกันนั่นก็เป็นหน้าที่ของทิโมธีในการเดินทางกลับไปที่เมืองเทสะโลนิกานะพอทิโมธีกลับมาปั๊บเนี่ยก็มาเล่าเรื่องให้เปาโลฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็จึงเกิดพระธรรม1เธสะโลนิกาที่ตอบสนองต่อข่าวที่ทิโมธีเนี่ยนำมาเล่าให้ฟังว่าพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกาเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่มีสถานภาพฝ่ายวิญญาณอย่างไรบ้าง ในข้อที่3บอกว่าเพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวด้วยการยากลำบากเหล่านี้ท่านเองก็รู้แล้วว่าการ นั้นเนี่ยยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา ข้อ4บอกว่าเมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายเราก็บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่าเราจะต้องทนการยากลำบากแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้ เปาโลนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเวลาที่ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยไม่เคยล่อลวงใครว่าเอ้ยมาเชื่อพระเจ้าสบายตลอดชีวิตไม่มี คือลำบากก็ลำบากก็บอกไปตามตรงดังนั้น ก็บอกเขาไปว่าสิ่งที่ความยากลำบากเนี่ยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีที่จะมาถึงเราเนี่ยก็เทียบกันไม่ได้หรอกดังนั้นถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องลำบากบ้างในการที่จะยึดมั่นในทางของพระเยซูคริสต์แต่ว่าชีวิตนิรันดร์ที่เราได้เนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตกับเราเนี่ยจะให้กำลังกับเราในการดำเนินชีวิตแล้วก็เราจะรู้สึกว่าความยากลำบากนั้นมันคุ้มค่าจริงๆที่เราจะเผชิญเพื่อเราจะไปสู่หนทางแห่งชีวิตนิรันดร์ของเรานะครับนะ ในข้อที่5บอกต่อมาว่าเพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้จึงใช้คนไปเพื่อที่จะได้ทราบถึงความเชื่อของท่าน เกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่าน สักประการหนึ่งแล้วงานที่เราตรากตรำเนี่ยจะเป็นงานที่เปล่าประโยชน์ไป คำว่าเปล่าประโยชน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะแบบสูญเสียความรอดหรือตกนรกไปนะครับเพราะว่าการเชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเขาใช่ไหมแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อมีแล้วมีต่อไปตลอดไปความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยคือเกิดมาในครอบครัวพระเจ้าแล้วก็เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไปแต่คำว่าเปล่าประโยชน์ในที่นี้เนี่ย กำลังหมายถึงการไม่เกิดผล ไม่เกิด การเติบโตขึ้นนะครับคือมาตรฐานของเปาโลสูงมากถึงขั้นที่เรียกว่าแค่รับเชื่อเฉยๆเนี่ยยังไม่พอถ้ารับเชื่อเฉยๆเนี่ยแล้วไม่ได้เกิดผลอะไรเนี่ยเปาโลเรียกสิ่งนี้ว่าเปล่าประโยชน์เลยทีเดียวแต่เปาโลกำลังบอกว่าเพื่อไม่ให้มันเปล่าเพื่อเราจะทราบว่าชีวิตของท่านไม่เปล่าประโยชน์เนี่ยก็คือทราบว่าท่านเกิดผล ในทางของพระเจ้านั่นเองนะครับ วันนี้พี่น้อง มาเชื่อพระเจ้าแบบไหนครับ เชื่อพระเจ้าไปเรื่อยๆรอวันไปสวรรค์ หรือว่าเชื่อพระเจ้าแล้วมีจิตใจมุ่งมั่นที่จะเกิดผล อันที่จริงแล้วเนี่ยการเชื่อแบบที่2เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ด้วยครับว่าพี่น้องเชื่อจริง เพราะว่าถ้าเราเชื่อไม่จริงนะก็แปลว่าเราไม่ได้เชื่อเลยเราก็ไม่คิดจะเกิดผลอะไรเราก็คิดว่าทำตามไปอย่างนั้นเองก็ได้ชื่อว่าอยู่ในได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าคุณก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆแต่คุณไม่ได้สถานะ ได้แค่ชื่อนะครับนะถ้าเราจะได้สถานะเนี่ยเราต้องมุ่งมั่นเราต้องกลับใจอย่างแท้จริงมาหาพระเจ้าถึงจะได้เป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างแท้จริงนะครับนะ อันต่อมาครับข้อที่6บอกว่าเดี๋ยวนี้ทิโมธีมาจากพวกท่านมาถึงเราแล้วนะแล้วก็แจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่านแต่เขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างที่เราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกันนะครับนะก็อันนี้พูดถึง สิ่งที่ทิโมธีก็ไปพบนะครับแล้วก็กลับมา เล่าให้เปาโลฟังนะครับเรื่องของความเชื่อและความรักแปลว่ามีความเชื่อที่มั่นคงแล้วว่ามีเรียกว่าความรักก็คือรักกันเองนะสนิทสนมกันเองแล้วก็ ทำให้เกิด เรียกว่าเป็นคำพยานที่ดีต่อคนรอบข้าง ข้อที่7บอกว่าพี่น้องทั้งหลายเพราะเหตุนี้ความเชื่อของท่านเนี่ย ทำให้ความทุกข์ยากและความลำบากของเราเนี่ยเบาบางลง จริงเหรอครับ ว่า พี่น้องดูความเชื่อของ คนที่เมืองเทสะโลนิกาเนี่ยไปทำให้ความลำบากของเปาโลที่เมืองโครินธ์เบาบางลงเหรอ ไม่ใช่หรอก ความยากลำบากมันก็เท่าเดิมแหละดีไม่ดีมันจะมากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่ อะไรครับทำให้เปาโลพูดว่ามันเบาบางลง เพราะเปาโลรู้สึกเข้มแข็งขึ้นนั่นเองในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเมื่อเปาโลรู้สึกเข้มแข็งขึ้นเนี่ยไอ้ความยากลำบากเนี่ยแม้ว่ามันจะเท่าเดิมเนี่ยมันก็รู้สึกเบาบางลงได้เพราะเราสูงขึ้นใช่ไหมในความ เราได้รับการหนุนใจที่มากขึ้นเนี่ยความยากลำบากมันก็ดูเหมือนว่าน้อยลงในเชิงเปรียบเทียบกันนะครับนะ นั้นวันนี้ถ้าพี่น้องเติบโตเข้มแข็ง พี่น้องจะทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยมีกำลังมากขึ้นเลยในการทำงานรับใช้เขาจะได้เอาเวลาของเขาเนี่ยไปดูแลคนที่เรียกว่าฉุกเฉินเป็นคนที่ลำบากจริงๆที่แบบว่ายังเป็นทารกในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นพี่น้องอย่าให้เขาต้องมากังวลหรือว่าต้องมาคอยเรียกว่าประคบประหงมพี่น้องเมื่อพี่น้องเชื่อมาหลายปีแล้วเนี่ยขอให้เราเติบโตเข้มแข็งแล้วก็ร่วมงานนะครับ กับผู้รับใช้ด้วยซ้ำไปร่วมกันผนึกกำลังในการประกาศข่าวประเสริฐในการหนุนจิตชูใจผู้อื่นนะครับนะผู้รับใช้พระเจ้าก็จะมีกำลังมากขึ้นในการ รับใช้พระองค์ ข้อที่8บอกว่าเพราะว่าเมื่อท่านมั่นคงอยู่ในองค์ผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราก็สดชื่น ไม่จำเป็นจะต้องไป ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรมาสูดดมหรือว่านอนน้อยก็ยังรู้สึกสดชื่นได้ถ้าคริสเตียนเติบโตในทางพระเจ้าเนี่ยผู้รับใช้พระเจ้าก็มีความสุขแล้ว ข้อที่9บอกว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าเพราะท่านอย่างไรอีกจึงจะสมกับความชื่นชมยินดีที่เรามีเพราะท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเรานะครับนะ ขณะที่เราอธิษฐานอย่างมากมายทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยเพื่อจะได้เห็นหน้าท่านอีกเพื่อเราจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้บริบูรณ์ ก็เปาโลกำลังพูดว่าเปาโลได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านั้นนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่น้องเนี่ยยังคงเติบโตมั่นคงแต่กี้นี้เราอาจจะพูดในด้านของผู้เชื่อเนี่ยว่าเราต้องบุกบั่นมุ่งมั่นนะในการที่จะเติบโตแต่ในอีกด้านหนึ่งผู้รับใช้พระเจ้านะครับผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องอธิษฐานเผื่อนะครับระลึกถึงพี่น้องที่เราได้ประกาศข่าวประเสริฐไว้พี่น้องที่เราได้ดูแลในคริสตจักรยิ่งอธิษฐานเผื่อเขามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นคงเติบโตมากขึ้นเท่านั้นผลที่ตามมาก็คือก็จะทำให้เราสดชื่นจะทำให้เรามีกำลังใจในการรับใช้พระเจ้าด้วยเช่นกันมันจะวนกันเป็นลูปอย่างนี้นะครับ เราอธิษฐานเผื่อเขาเขาเติบโตเขาเติบโตเราชื่นใจเรามีกำลังในการรับใช้วนกันอยู่อย่างนี้นะเปาโลจึงบอกว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เปาโลได้อธิษฐานเผื่อพวกเขาทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อที่11บอกว่าขอพระเจ้าคือพระบิดาและพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยทรงนำทางให้เราไปถึงท่าน รอคอยเหลือเกินที่เราจะได้กลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับรอคอยเหลือเกินที่เราจะได้ไม่ต้องนมัสการออนไลน์กันอีกต่อไปถ้าพูดในภาษาปัจจุบันเราจะได้กลับมาพบกันจริงๆเต็มๆ กินข้าวด้วยกันโดยไม่ต้องมาหวาดระแวงกันอีกต่อไปนะสามัคคีธรรมโต๊ะอาหารคุยกันแล้วมีข้าวกระเด็นใส่กันบ้างอย่าให้เกิดขึ้นเลยแต่ว่าประมาณว่าเหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะโดยไม่ต้องแบบว่าหวาดระแวงอะไรกันเราสนิทสนมกันมากขนาดนั้นทีเดียวใช่ไหมครับนะรอคอยวันนั้นที่เราจะได้ เจอกันและอยู่ใกล้ชิดกันมากขนาดนั้นอีกนะ ข้อที่12และ13บอกอย่างนี้บอกว่าและขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงให้ท่านทั้งหลายจำเริญ และบริบูรณ์ในการรักซึ่งกันและกันนะครับ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นและรักทุกคนคือหมายถึงรักคนอื่นที่อยู่นอกโบสถ์ด้วยเหมือนที่เราได้รักท่านเหมือนที่เราได้รักท่านหมายความว่าอะไรเหมือนที่เปาโลและทีมงานเนี่ยได้รักพวกที่เทสะโลนิกา รัก ก่อนจะเชื่อหรือรักหลังจากเชื่อแล้วครับ ทั้งคู่ครับคือเปาโลเนี่ยรักพี่น้องที่เทสะโลนิกาก่อนที่เขาจะเชื่อจึงไปประกาศกับพวกเขาแล้วก็พอเขาเชื่อแล้วเนี่ยก็รักพวกเขาในฐานะผู้เชื่อ อันนี้กำลังพูดถึงเรื่องของความรักที่มีท่ามกลางพวกเราเนี่ย มีเยอะมันก็ดีนะแต่บางทีเนี่ยมันเยอะจนกระทั่ง คนอื่นเขาเข้ามาหาพวกเราไม่ได้มันก็น่าเสียดาย โบสถ์บางโบสถ์เนี่ยสนิทกันมากสนิทกันมากจริงๆจนคนมาใหม่เนี่ยสนิทกับเราไม่ได้อันนี้มันก็น่าเสียดายคือเรารักซึ่งกันและกันแต่เราไม่ได้รักทุกคนน่ะเราไม่ได้รักคนอื่นที่เข้ามานะครับนะเราต้องเปิดใจออกเราต้องทักทายเขามากขึ้นเราต้องเชิญชวนเขาเข้ามาเขาอาจจะแปลกเขาอาจจะพูดแปลกเขาอาจจะหน้าแปลกเขาอาจจะแต่งตัวแปลกเขาอาจจะสำเนียงแปลกเขาจะแปลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องมีจิตใจแห่งการเปิดออกยอมรับ เขาเข้ามาสู่พวกเราเพราะอันที่จริงคุณก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าทุกคนในโลกนี้ก็แปลกอย่างใดอย่างหนึ่งแหละมันมีเอกลักษณ์ของเราในตัวเองใช่ไหมดังนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของคนที่มาใหม่ในโบสถ์ของเราไม่ว่าเขาจะมารูปแบบไหนมาเมื่อไหร่มากับใครมาแปลกแบบไหนแน่นอนเราต้องระมัดระวังตัวไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของอาชญากรได้แต่ในเวลาเดียวกันอย่าระมัดระวังตัวจนเกินไปรักกันมากจนคนอื่นรักเราไม่ได้เนี่ยมันน่าเสียดายอันนั้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงคาดหวังจากเราเพราะเปาโลพูดตรงนี้ชัดเจนว่า ให้จำเริญขึ้นในการรักกันและกันและในการรักทุกคนด้วยนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์หลาย ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะจำเริญขึ้นในความรักที่มีต่อพระองค์ ความรักที่มีต่อพี่น้องคริสเตียนและขอทรงโปรดนำพาที่ความรักที่มีต่อพี่น้องคริสเตียนนี้จะไม่กลายเป็นอุปสรรค ในการที่ข้าพระองค์จะเปิดใจ รักคนอื่นที่เพิ่งจะมาโบสถ์รักคนอื่นที่อาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนรักคนอื่นที่อาจจะดูเข้ากับคนอื่นได้ยาก อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยบุคลิกแปลกแต่งตัวแปลกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่เข้าหาคนทุกระดับทุกประเภทแล้วก็ยินดีต้อนรับพวกเขาเข้ามาสู่ มิตรภาพของพระองค์อธิษฐานขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกข้าพระองค์ด้วยเช่นกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าดูรายการ Living Life แล้วได้ประโยชน์เนี่ยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งใน Facebook และก็ YouTube ด้วยและถ้ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อเราจะสามารถตอบข้อสงสัยของพี่น้องได้เพื่อคนอื่นเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นและก็ได้รับพระพรของพระเจ้าผ่านทางสิ่งที่พี่น้องได้รับจากรายการต่างๆของ cgntv ด้วยกันนะครับ